สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ว่าเราจะเอาตัวเลขนะครับ มาบวกลบคูณหารยกกำลังเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ สมมุตินะครับ หากผมต้องการที่จะเอาตัวเลข 2 ตัวมาบวกกันนะครับ ผมสามารถทำได้หลายวิธีวิธีที่1นะครับ เอาตรงๆเลยก็คือ เราก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เข้าไปในเซลล์เนี่ย สมมุติว่าเอาเลข 5 นะครับ บวกด้วย 3 นะฮะผมก็พิมพ์แบบนี้เข้าไปนะครับ เราจะได้คำตอบเป็น 8 ใช่ไหมฮะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามีตัวเลขนะครับอยู่ในเซลล์นะครับ อย่างเช่นตัวเลข 5 กับตัวเลข 9 แบบนี้นะครับ และถ้าผมต้องการเอาตัว 5 กับ 9 มาบวกกันนะครับ ผมก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนนะครับ เครื่องหมายเท่ากับจะเป็นตัวบอกว่าเราต้องการใช้ตัวสูตรนะครับ พอเราทำแบบนี้ได้เราก็เลื่อนตัวเซลล์ของเรานะครับ มาคลิกตรงที่ B6 เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่าเท่ากับ B6 แล้วเราก็พิมพ์ตัวบวกเข้าไป แล้วก็ตัว C6 นะฮะเห็นไหมครับ9บวก5ก็ได้ 14 นะครับ คราวนี้หากเราต้องการเอาตัวเลขมาลบกันนะครับ เราก็พิมพ์เหมือนเมื่อกี้นะครับ เท่ากับสมมุติว่าผมพิมพ์5ลบ9แบบนี้ก็ได้นะครับ คืออันนี้ก็คือจะได้ออกมาเป็นลบ4นั่นเองนะครับ ถ้าจะคูณนะครับ ผมก็พิมพ์ตัวนี้นะครับ5คูณ9ตัวคูณเราจะใช้ตัวดอกจันแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าบนคีย์บอร์ดก็คือตัวที่อยู่เหนือเลข 8 นะครับ เห็นไหมครับ 5 9 45 หรือว่าจะใส่เป็นสูตรก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกไป B6 คูณด้วย C6 ก็ได้เท่ากันนะฮะส่วนวิธีการหารนะครับ สมมุติผมบอกว่าเอา 5 ตั้งหารด้วย 2 ตัวหารเราจะใช้ตัว forward slash แบบนี้นะครับ ก็ออกมาได้ 2.5 นะครับ คราวนี้หากเราต้องการยกกำลังแล้วครับ ก็พิมพ์เท่ากับ 2 แล้วก็ใส่ตัว caret นะครับ ที่อยู่บนเลข 6 เนี่ย หรือว่าตัวหมวกนะครับ 2 ยกกำลัง 3 แล้วกันนะครับ ก็คือ 2 คูณกัน 3 ครั้ง ก็ได้เท่ากับ 8 นะครับ อันนี้คือบวกลบคูณหาร แต่คราวนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังตอนที่เราทำบวกลบคูณหาร สมมุตินะครับ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าผมบอกว่าเท่ากับ 5 บวก 2 คูณ 3 แบบนี้ ทายได้ไหมครับว่าคำตอบจะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย5บวก2คูณ3 เดี๋ยวผมให้ดูคำตอบก่อนละกันนะครับคำตอบได้ 11 นะครับคราวนี้มาดูว่า 11 มาได้ยังไงนะครับ ถ้าเรามองผิวเผินนะครับ เราก็บอกว่า5บวก2ก็ได้ 7 พอได้ 7 ปุ๊บเอามาคูณ 3 ก็น่าจะได้ 21 ไม่ใช่ 11 นะฮะ ในที่นี้นะครับคำตอบ 11 เครื่องคำนวณอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเรามีบวกลบคูณหารเนี่ยตัวคูณกับหารนะครับคือตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาของตัวคูณกับหารจะถูกทำก่อนนะครับ ก็คืออย่างเช่นในที่นี้นะครับเครื่องจะเอา2คูณ3นะครับได้6พอได้เสร็จแล้วค่อยมาบวก5นะครับ แล้วก็มาเป็นคำตอบนะฮะหรือว่าเราจะเอาตัวนี้นะครับสมมติว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนค่าเป็น10แล้วก็หาร2แบบนี้ ลองทายดูไหมครับพออย่างนี้แล้วก็ค่อยบวกอีก7ลองทายดูนะครับว่าถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยคำตอบจะได้เท่าไหร่นะครับ เครื่องจะทำแบบนี้นะครับก็คือเราจะเอา2คูณ10ได้เป็น20นะครับพอ20เสร็จแล้วเราก็จะหารด้วย2ก็เหลือ10นะฮะแล้วก็เอามาบวกกับ5แล้วก็บวกกับ7ก็จะได้เป็น22เห็นไหมครับแบบนี้ นะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะเขียนให้ดีนะครับแบบนี้เนี่ยเราใช้วงเล็บคลุมเข้าไปก็ได้นะครับอย่างเช่นเอา2คูณ10ก่อน แบบนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการระบุให้ชัดเจนก็ใส่วงเล็บไปนะครับ หรือว่าความหมายของเรานะครับหากเราต้องการบอกว่าเราต้องการเอา5มาบวก2ได้เท่าไหร่แล้วค่อยไปคูณ10เนี่ย เราก็ใส่วงเล็บนะครับคลุมไว้ก่อนก็คือตัววงเล็บจะเป็นตัวที่เรียกว่าตัวที่อยู่ในวงเล็บจะถูกทำงานด้วยกันก่อนนะครับตัวที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาของตัวเครื่องหมายไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารนะครับแต่ถ้าเรามีตัวยกกำลังนะครับ อย่างเช่น7ยกกำลัง2แบบนี้นะครับตัวยกกำลังจะมีลำดับการทำงานมาก่อนนะครับอย่างเช่นในที่นี้จะเอา7ยกกำลัง2ก่อนนะครับได้49นะได้49แล้วค่อยมาบวกกับตัวนี้นะครับ10หาร2ได้5นะฮะ5คูณ7ได้35แล้วค่อยมาบวกกับ49นะฮะแบบนี้ เห็นไหมครับ ได้84อันนี้ก็คือเรื่องของการบวกลบคูณหารนะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์แบบคร่าวๆในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ